เสาร์
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
พันธุ์
พัน
แองกิโลซอรัส
ไดโนเสาร์
<laughs> แล้วมือแก อ๋อเอ้ยมือแกอะ ที่ทั้งใจด
ที่ฉันใจดี
ี และรอบรู้สารพัด
และก็
อ่ะให้ตาจ๋าอ่านให้ฟังแล้ว
นะ สารตะคะไม่ใช่สารนะ
<laughs> ออลีนเอ้ยพูดให้มันชัดๆอะลูกตาขำแกแล้วเนี่ย
อย่า ก็หนู
<laughs> เอ๊ะ
หัวแล้วก็คอหนูมันง่ายไง
ก็ขอหนูง่าย
มันจะเล่นสไลเดอร์แบบ
ตาขำแกแกพูดไม่จ้า
มาก
อ่ะ อะไรต่ออะไรต่อ
สมัยที่ยังหนุ่ม
เออ
ลองเล่น
เอ้ย
ปู่
มั่งไหมล่ะ
ตุ้มตุ้ย
สมัยที่ยังหนุ่มนี่
วางหนังไว้ตรงนี้
สมัยที่ยังหนุ่ม
ที่ยังมัน นุ่ม
อืม
ถอดเสื้อป้า
พูดไม่ชัดละแกอะตาขำแล้วเนี่ย
เตียง
พูดไม่ชัดอารีนอย่าหยิกตานะ ตาเจ็บ
ขนมตียำ
อะไรนะ
ขนมตียำ
คืออะไร <laughs> พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ขนมตีวัง
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
โอ้พี่อ๋อ
ปู่ตุ้มตุ้ย
ปู่ตุ้มตุ้ยอย่างนี้
เป็นนักเดินทาง
พี่ออดูการ์ตูนลูก
ใช่
อย่าหยิกตานะ
เป็นนักเดินทาง
เป็นนักเดินทาง